โห ไม่มีน้ำเลยแม่
เฮ้อชีวิตแม่บ้านอย่างฉันซื้อน้ำมาเติมแทบไม่ทันน้ำเก่งกันทั้งพ่อทั้งลูก
ดื่ม
ตั้งแต่ใช้เครื่องกรองน้ำ Philips Water ADD หกเก้าหนึ่งศูนย์ ชีวิตแม่ก็ดีขึ้นมาก เครื่องนี้สะดวกมากค่ะ แค่เสียบปลั๊กก็ใช้งานได้ทันที ไม่ต้องเจาะให้วุ่นวาย เขาเป็นระบบกรอง RO ที่ช่วยขจัดสิ่งปนเปื้อนได้สูงสุด เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
พร้อมยู วี แอล อี ดี ที่ฆ่าเชื้ออัตโนมัติทำงานทุกๆชั่วโมง
ส่วนวิธีการใช้งานก็ง่ายมากค่ะ เราสามารถเติมน้ำประปาได้เลย ใช้งานสะดวกสุดๆ จะดื่มน้ำหรือจะชงอะไรก็สามารถเลือกอุณหภูมิได้ตามใจถึง สี่ ระดับ ตั้งแต่อุณหภูมิห้อง สี่สิบห้า แปดสิบห้า และ เก้าสิบห้า องศา มีระบบล็อกป้องกันน้ำร้อนลวกเด็ก
มี
แถมยังเลือกควบคุมปริมาตรน้ำได้ สี่ น้ำจะหยุดไหลเองตามปริมาตรที่เลือก
แบบ
หรือสามารถให้เลือกกดไหลต่อเนื่องก็ได้ค่ะ อย่างบ้านเรานี่ใช้คุ้มมากค่ะ
ค่ะ
อย่างต้มมาม่าก็กดที่ เก้าสิบห้า องศาต้มได้เลยชงนมลูกเลือกที่อุณหภูมิ
อย่าง
สี่สิบห้า องศา ปริมาตร หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ได้เลยที่แม่ชอบมาก
เลย
เขามีระบบล็อกป้องกันเด็ก มั่นใจน้ำร้อนไม่ลวกลูกแน่นอนค่ะส่วนระบบกรองของเครื่องนี้ก็มั่นใจได้เลยค่ะ
ค่ะ
เขามีการรับรองคุณภาพ พร้อมรับประกันให้อุ่นใจถึง สอง ปีฟิลเตอร์ใช้งานยาวๆ
เต็ม
หนึ่ง ปีค่อยเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนก็ง่ายแค่บิดหมุนเปลี่ยนเองได้เลยค่ะ นอกจากใช้งานดีแล้ว
ค่ะ
ดีไซน์เขายังกระทัดรัดวางตรงไหนก็ดูดีค่ะ ยกไปห้องครัวห้องนั่งเล่นไม่ต้องติดตั้งให้ซับซ้อน ถ้าใครกำลังมองหาเครื่องกรองน้ำที่สะอาดปลอดภัยใช้งานง่าย
แม่แนะนำ Philips Water ADD หกเก้าหนึ่งศูนย์
ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นพิเศษและของแถมอีกเพียบ ไว้ตามไปช็อปกันนะคะ